สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์ที่รถ NEW FORTUNER นะครับคันที่สิบหกกับกล้องรอบคัน ตัวนี้เป็น AROUND VIEW นะครับของ WIIO นะครับ สามร้อยหกสิบองศา ระบบไฟไม่มีปัญหานะครับใส่เกียร์ถอยหลังครับ ภาพจากกล้องหลังและกล้องรอบคันนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้าหรือเกียร์ P ครับกล้องหน้าและกล้องรอบคันนะครับ ออกไฟเลี้ยวซ้ายครับ กล้องหน้าและกล้องข้างต่อไฟเลี้ยวขวานะครับกล้องหน้าและ กล้องขวาครับ ในขณะนี้ถ้า เราเรียกไฟขมักขึ้นมาก็ได้ครับ ขึ้นแบบนี้เลยครับโดยที่ไม่ต้องใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ และขึ้นแบบนี้ไปตลอดโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟขมักตลอดก็ได้นะครับ และเราย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทำให้ระบบตัดกลับไปปกตินะครับ ระบบยังสามารถที่จะบันทึก ได้ทั้งขณะจอดรถด้วยนะครับปึ๊บ แล้วก็ขณะที่ขับขี่ด้วยนะครับไปที่โหมดของ Record นะครับ โดยใช้จอเดิมจากโรงงานนี้เลยนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมดสิบสามคลิปนะครับ ผมกดย้อนหลังให้ดูนะครับ กดคลิปนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กด ภาพขยับไป มีรถออกจากด้านหลังเห็นไหมฮะหน้าหลังซ้ายขวาครับ คอยเช็คทุกพื้นที่ให้นะครับเดี๋ยวดูคันนี้นะฮะ ออกมาจากนี้ ถ้าเขามีการเฉี่ยวชนเราก็เห็นเลยนะครับตัดไปข้างหน้านะครับ เหมือนกล้องวงจรปิดเลยนะครับ สามารถเร่งความเร็วได้นะครับ เร่งความเร็วได้นะครับ โอเค สำหรับลูกค้าที่ต้องการงานติดตั้ง ประมาณนี้นะครับติดต่อร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์สวัสดีครับ